ทาง ตามเข้าไปตามเข้าไป
พอเราเข้ามาถึงนะคะ ที่จอดรถของเขาจะมีเยอะมาก อันนี้เป็นแบบ
เห็นแล้วพ่อ
สองฝั่งนะคะสามารถจอด
ดูดิสวยมากท้องฟ้าสวยมากวันนี้
ได้นะคะพอจอดเสร็จปุ๊บอะเราก็จะต้องเดินเข้าไป
ว้าวสองข้างทางทุกคนที่จอดรถเยอะมาก
ก็จะต้องมีแบบทางเดินไปเดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะคะว่า
เราก็เลือกไปต่อคิวจอดรถ
ถ้าเราจอดไกลนิดนึงอะมันจะเดินระยะประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราจอดรถเสร็จแล้วเนาะ เราก็เดิน เราก็เดินมา เดิน เดินต่อนะคะ เดินแบบเป็นฝั่งอะไรนะ
ได้ค่ะ ได้เลย
ฝั่งขวา เออ แล้วก็เดินไป นี่ก็จะเดินไปก็คือ ก็ต้องเอาร่มไปด้วยเนาะ พกไว้บางทีแบบฝนตกแดดออก แต่ที่แบบเจอจริงๆก็คือจะเป็นแดดเนาะ แต่ก็จะมีร้อนหน่อยพกไปก็ดีนะคะทุกคน ค่ะ แล้วก็เดินไป อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างทางเนาะ หลังเราจอดรถเสร็จแล้วก็เดินไป เดินไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือใกล้จะถึงแล้วนะคะ ฝั่งนี้ ก็จะมีทั้งที่คนเดินสวนกลับมาหลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วนะคะ
ซื้อชุดนี้ชุดละ หนึ่งร้อยบาท
อันนี้เป็นราคา นี่ เจอแล้วแวะถ่ายรูปนิดนึงค่ะ
พร้อมยังแป๊บนึงนะ
ก่อนที่จะไปไหว้
จุดที่หนึ่งไปมา
อันนี้เป็นจุดแรกนะคะ ที่เราจะไป
อันนี้ค่ะถ้าซื้อชุดนี้ชุดละ
ก็คือไหว้จุดเนี่ยจุดดอกเทียนดอกบัวที่เราได้นะคะ
หนึ่งร้อยบาท
ไปจุด
อืม
แล้วก็ลอย
เราจะมาจุดเทียนค่ะ
ลอยขอพรก่อนนะคะ จุดแรก
ไปจุดจุดเทียนอะไรนะขอพร
ขอพรพระศิวะแล้วก็พระแม่อุมานะคะ จุดเสร็จแล้วเราก็จะวางเทียนของเราไว้ตรงนี้ในอ่างแบบนี้นะคะ นี่ก็จะวางไว้เนาะ ลอยเทียนแบบนี้ ลอยเสร็จแล้วเราก็จะไปไหว้บวงสรวงนะคะ ก็จะไปไหว้ตรงนี้ อ่า จุดไหว้พระพิฆเนศตรงนี้นะคะ เราก็ต้องขึ้นไปแล้วก็จะไปจุดธูปจุดเทียนนะคะ จุดเทียนแล้วก็มีเขาจะมีจุดให้วางเทียนแล้วก็จะวางตามเขาเนาะ จากนั้นเราก็จะเอาธูปที่เราจุดได้นะมาไหว้นะคะ ทุกคน ซึ่งไหว้ก็จะเป็นอยู่อีก อ่า หลังจากไปอยู่เป็นโซนหน้าๆเนาะ แล้วก็จะมีให้ที่ให้วางแบบดอกดาวเรืองนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาไหว้กันนะคะ ตัวจะมีคาถาคาถานะคะ บูชาตรงนี้ แล้วเราก็ไหว้ อันนี้คือเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่าแบบผู้คนมาแบบเยอะขนาดไหนนะคะ ซึ่งอ่ะเราจะเวลาเดินก็คือจะเดินแบบตามเข็มนาฬิกาประมาณสามรอบนะคะ วนสามรอบ ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะมีคนพาเดิน แล้วก็ถ้าเราแบบงงๆ ก็คือไปถึงก็ทำตามเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เขาพาทำนะคะ อ่า อันนี้ก็จะมีจุดขอพร ซึ่งจุดขอพรตรงนี้คือเราจะต้องให้ปัจจัยตามกำลังศรัทธานะคะ เขาจะมีกวัก เขาก็จะมีพิธี แล้วก็ผูกข้อมือด้ายแดงนี้ให้เราด้วยนะคะ นี่ ไปต่อคิวเข้าไปได้นะคะ ส่วนไอ้ตรงนี้คือคนเข้ารอคิวเจิมหน้าผากคนละหนึ่งร้อยบาท อันนี้เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ ไม่ ไม่ได้รีวิวให้ดูเนาะว่าเป็นอย่างไร เพราะว่า
สัญลักษณ์ของ
คิวยาวมาก นี่เรามาเจิมมือแทนนะคะเจิมมือก็คือเขาจะมีแบบพราหมณ์เขาก็จะท่องคาถานะคะแล้วก็จ่ายคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อันนี้อ่านว่าพระเนตรนะครับต่อไปนี้ทำอะไรก็สำเร็จครับผ่านพ้นอุปสรรคอุปสรรคทั้งหลายหมดไป โอมศรีคเนศายะนะ
ตรงนี้ใส่ไปในตู้เลยนะคะนี่เหมือนกันค่ะเรามาสองคนเนาะก็จะแบบ
อันนี้อ่านว่าโอมนะครับสัญลักษณ์ของมหาเทพนะครับ
เปลี่ยนกัน อ่ะ เราจะถือ
อันนี้อ่านว่าพระเนตรนะครับ ต่อไปนี้ทำอะไรก็สำเร็จนะครับผ่านพ้นอุปสรรคอุปสรรคทั้งหลายหมดไป
ประมาณนี้นะคะทุกคนของการเจิมมือเนาะ ใครอยากลองไปก็ลองไปดูนะคะ
โอมศรีคเนศายะนะมา อันนี้ก็โอมนะครับ ตรงนี้อ่านว่ารัศมีพระแม่รัศมีกลับไปมีเงินมีทองมีโชคมีลาภรับเงินรับทองรับโชครับลาภรับทรัพย์ เปิดทรัพย์ร่ำรวยโอมรัศมีมาตา
ตรงนี้มีจุดแบบว่าให้เสี่ยงเซียมซีด้วยนะคะ มาเสี่ยงเซียมซีกันต่อนะคะ ตรงนี้ เสี่ยงแล้วอธิษฐานด้วยนะคะทุกคน อธิษฐานมากแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าเนาะให้มันออกมา ก็ลองไปเสี่ยงกันกันดูนะคะเสี่ยงเซียมซีเสร็จแล้วเราก็เดินทางกำลังจะเดินลงมานะคะ ก็จะเจอตรงนี้เราก็จะกระซิบอีกหน่อยนึงนะคะ เจอหนู เรากระซิบ ใช่ไหมหนู ใช่หนู
เขาเรียกบริวาร
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ ถ่ายให้ดูอีกทีเนาะ อืม นี่เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ นั่งพักนิดนึงเนาะ จากที่อากาศมันร้อนมากเนาะ นั่งดื่มน้ำแล้วก็นั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเดินทางกลับแล้วเนาะ
ไหว้เสร็จแล
ไหว้เสร็จแล้วก็คือได้รับพรเต็มที่แล้วเราก็จะเดินทางกลับนะคะทุกคน
้วกำลังจะกลับขึ้นมาดู รถเยอะมากเราต้องกลับตรงนี้ใช่ปะ
อันนี้เป็นภาพที่เรากำลังขับรถกลับนะ
กลับตรงนี้ เออ ไป วันนี้แบบอากาศบ่ายสองบ่ายสามแต่ว่าไม่ร้อนมากนะ ก็ยังดีเหมือนครึ้มครึ้ม ใครมาไหว้ก็ลองวางแผนดีๆนะคะ
ที่จอดรถแต่เยอะนะ
ที่จอดรถเยอะมาก ใช่ค่ะ ไม่ต้องห่วงที่จอดรถแต่ห่วงแค่รถติดแค่นั้นแหละ
เขาจะมีป้ายบอกว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นไปเนาะ
เขาห้ามไปนำสัตว์
ใช่ห้ามนำสัตว์ขึ้นไว้ไหว้เนาะเขาจะมี
ข้างบนเขาจะไม่อนุญาตให้เข้าไปนะคะ
ตายป้ายบอกค่ะนี่เที่ยวกลับแล้วครับ เสริมเติมพลัง
ใครที่อยากลองมาไหว้ก็ลองมาดูนะคะทุกคน เข้ามาแล้วรู้สึกแบบ ดีมากๆเลยค่ะ พอได้ไหว้แล้ว